สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ ตามที่บอกไว้วันนี้ จะมาสอนวิธีดูเบื้องต้นพระมเหศวรหลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาว พิมพ์เล็กนะครับ ว่าดูกันยังไง แบบที่เซียนเขาดูแบบผู้ชำนาญการที่ดูหรือว่า คนที่เล่นมานานดูยังไง วันนี้ผมจะมาสอนแบบง่ายๆนะครับไม่ยากนะครับ รับรองครับไปเดินสนามได้เลย นะครับ นี่นะครับ ที่อยู่ตรงหน้าท่านก็คือพระมเหศวรหลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาวพิมพ์เล็กนะครับพิมพ์เล็ก นี่ก็คือหน้า A นะครับ หน้า A พลิกกลับไปก็จะเป็นหน้า B นะครับ A B A ดูยังไงนะครับเหมือนเดิมนะครับ A ดูยังไง สังเกตง่ายๆนะครับ A ให้ไปดูที่ ปื้นด้านล่างนะครับ A จะมีปื้นนะครับ พระองค์นี้จัดได้ว่าเป็นพิมพ์เล็กที่ค่อนข้างสวยเลยนะครับ ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ดูได้จากเม็ดกระหนก นะครับ ดูได้จากเม็ดกระหนกด้านข้าง ทั้งซ้ายและขวานะครับ อันนี้ผมบอกคร่าวๆก่อนคือเรามองเข้าไปหาองค์พระนะ ซ้ายมือขวามือนะครับ ออกมาตอนก่อน จำไว้นะครับ เพื่อนๆ A ดูยังไง A จะมีปื้น นะครับ B จะมีเนื้อเกินตรงเม็ดกระหนกตรงนี้นะครับ ง่ายๆ A จะไม่มี นะครับ B จะมี B จะไม่มีปื้นนะครับ นี่เองครับเท่านี้เองในการแยกหน้า A หน้า B นะครับ สำหรับคนสุพรรณ ก็รู้ นะครับแต่คนใหม่ๆนี่ยังไม่รู้หรือว่าเพิ่งเริ่มหันมาศึกษา ผมอยากให้ดูคลิปวิดีโอนี้นะครับไม่ยากนะครับ ไม่เข้าใจ วนดูใหม่เดี๋ยวคุณจะเป็นและคุณจะเดินสนามได้เองนะครับ นะครับ อันนี้หน้า A ไปเลยนะครับ หน้า A ก็จะมีเม็ดกระหนกนะครับ1 2 3 1 2 3เรียงนะครับ เรียงเรียง ขนาดจะไม่ใหญ่นะครับ ขนาดจะไล่เลี่ยกันนะครับ ดูไหมครับ ขนาดจะไล่เลี่ยกัน จะไม่เหมือนพิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์ใหญ่เนี่ยเม็ดบนสุดจะใหญ่นะครับ จะใหญ่เกินออกมาแล้วก็เรียวนะครับ ลักษณะจะเป็นเหมือน ลูกน้ำหรือสระอินะครับ จะยาวออกมาเลย นะครับ ด้านบนนะ แต่พิมพ์เล็กเนี่ยจะเท่ากันตลอดนะครับ องค์นี้ก็คือเม็ดกระหนกจะชัดเจนเลยนะครับ อูมขึ้นมาชัดเจนเลย อันนี้ค่อนข้างลึกนะครับ เป็นพระค่อนข้างลึกดู ผมเอียงให้ดูนะ ถ้าพระลึกขนาดนี้นะครับ เป็นพระจัดว่าเป็นพระดูง่ายสบายตานะครับ นี่คือหน้า A นะครับ สังเกตง่ายๆคือพระมเหศวรพิมพ์เล็กนะครับ ด้านบนจะมีเนื้อเกิน นะครับ ตรงนี้ จะมีเนื้อเกินเป็นปื้นนะครับ พิมพ์เล็กทุกองค์จะมีเนื้อเกินแยกตรงนี้นะครับ พิมพ์ใหญ่ไม่มีนะ พิมพ์ใหญ่ไม่มี อันนี้ผมให้ดูพิมพ์เล็กก่อน เดี๋ยวคลิปต่อๆไปผมจะมาประกบกันเลยว่าใหญ่กลางเล็กเป็นยังไงนะครับ อันนี้สอนแบบคร่าวๆก่อนนะครับ พิมพ์เล็ก หน้า A มีเนื้อเกินนะครับ หน้าองค์พระจะเล็กนะครับ เล็กก็คือมีขนาดเล็กเรียวลงมานะครับ เส้นคอมีไหมเห็นไหมครับ เส้นคอต้องมีนะ แต่เฉียง ไม่เหมือนพิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์ใหญ่นี่จะนูนเด่นชัดขึ้นมาเลยนะครับสำหรับพิมพ์ใหญ่ อันนี้จะเป็นพิมพ์เล็กในการแยกนะครับ น่าจะเรียวเล็กนะครับ หรือว่าตอบลงมานะครับ แขนลำตัวแขน แขนก็สังเกตง่ายนะครับ แขน ถ้าเราดูดีมันก็จะเว้าลงมา ก็เหมือนปีกาแหละครับ นะครับ ปีกา ลงมาเรื่อยๆขัดสมาธิปกตินะครับ ฐาน เห็นไหมครับ ฐานจะเป็นปื้นนะ ฐานจะเป็นปื้น หน้า A จะเป็นปื้น และอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ผมบอกเลยนะ พระหลวงพ่อโบ้ยเนี่ย ท่านเห็นไหมองค์เนี้ยที่มันมีเส้นวิ่งเนี่ย สำหรับผมนะ จัดว่าเป็นพระดูง่ายสบายตา จ่ายตังค์ได้เลยนะ นี่คือจุดอีกจุดหนึ่งนะครับ ในการแยก ในการพิจารณาเนี่ยเห็นไหมครับ เส้นที่วิ่งออกมาเนี่ย คือ พระเก๊เนี่ยทำไม่ได้นะเส้นอย่างเงี้ย นะครับเส้นเนี้ยทำไม่ได้นะเพราะอันนี้คือธรรมชาติพระแท้เลย เห็นไหมครับเส้นวิ่งลงมาเนี่ย อันนี้ผมจะสอนดูไปด้วยแล้วก็สอนเทคนิคไปด้วยนะครับสอนเทคนิคไปด้วยสำหรับคนใหม่ๆนะครับจะได้พิจารณากัน เห็นรอยบุ๋มนี่ไหมครับ เนี่ยนี่ก็คือจุดพิจารณาได้นะอันนี้มันเป็นจุดของคีมหนีบ เนี่ยคีมหนีบนะครับ เล็กๆน้อยๆเนี่ยมันเป็นรอยจับปากกานะครับเนี่ย ที่คนสมัยก่อนเขาบอกนะครับ ต้องมีรอยคีมหนีบนี่รอยคีมหนีบในการพิจารณา อันนี้จะเป็นพระแท้ดูง่ายสบายตานะครับ คร่าวๆพิมพ์เล็กหน้า A จะมีลักษณะอย่างนี้ พอพลิกกลับไปปุ๊บหน้า B เป็นยังไงเห็นไหมครับ ถ้าคนดูเป็นจะเริ่มสังเกตแล้วว่ามันมีความแตกต่างนะครับ ดูที่หน้าด้วยนะครับดูที่หน้าไปกันต่อครับอันนี้คือหน้า B นะครับที่ท่านเห็นนะครับ เม็ดกระหนกเป็นไง1 2 3เท่ากันครับเท่ากันแต่ว่ามันจะไม่นูนเด่นชัดนะมันจะไม่เรียงสวยเหมือนหน้า A นะครับด้านบนมีเนื้อเกินนิดนึงนะครับ พิมพ์เล็กต้องมีนะ ต้องมีแต่ถ้าบางองค์มันไม่มีเราก็พิจารณาอย่างอื่นเข้าไปร่วมด้วยนะครับหน้าพระเป็นไงเรียวเล็กลงมาเห็นไหมครับเรียวเล็กลงมานะครับตอบ หน้า B แขนลำตัวแขนเป็นไงแขนเส้นมีไหมหน้า B ไม่มีเส้นนะหน้า B ไม่มีเส้นสังเกตง่ายๆนะครับ ลำตัวคัสมา จะต้องมีเนื้อเกินทางด้านขวามือนะ เนื้อเกินนูนเด่น นะครับฐานไม่มีปื้นนะหน้า B ไม่มีปื้นนะครับ แต่จะมีเนื้อเกินตรงนี้นี่เนื้อเกินเห็นไหมครับเนื้อเกินระหว่างเม็ดนะครับ เม็ดบนสุดกับเม็ดกลางนะครับจะต้องมีเนื้อเกิน ด้านขวามือเห็นไหมครับซ้ายจะไม่มีนะ นี่คือเทคนิคง่ายๆในการดู พระมเหศวรหลวงพ่อโบ้ยพิมพ์เล็กเลยนะครับหรือทุกพิมพ์ก็ได้นะครับไม่ว่าใหญ่กลางเล็ก จะมีลักษณะเหมือนกันนะครับ แต่ที่ตัวอย่างที่ผมเอามาให้ดูก็คือพิมพ์เล็กลักษณะจะแตกต่างจากพิมพ์ใหญ่แน่นอนนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าคนที่ดูไม่เป็นผมแนะนำให้ ดูย้อนหลังเรื่อยๆทบทวนไปเรื่อยๆเดี๋ยวคุณจะเป็นเองเห็นไหมครับ A B นะครับเท่านี้เองคุณก็ไปเดินที่สนามได้แล้วไปเดินดู ไปหาประสบการณ์ใหม่ๆนะครับยิ่งคุณเจอพระบ่อยๆนะครับ มันจะสร้างประสบการณ์ให้คุณเองสะสมประสบการณ์ให้คุณเริ่มเดินได้ผมเองก็เดินอย่างนี้เหมือนกันนะครับ ง่ายๆไม่ยากนะครับ หน้า A เห็นไหมครับรอยขอบมี อย่างที่ผมบอกนะครับถ้าคุณดูดีพระหลวงพ่อโบ้ยพระมเหศวรหลวงพ่อโบ้ยเนี่ย ลักษณะของท่านเนี่ยจะเป็นเลข8นะครับ เห็นไหมครับ Infinity เลข8ความหมายดีมากครับกินไม่หมดนะครับเหลือกินเหลือใช้ ยิ่งเป็นคนจีนนี้บอกเลยนะครับ ชอบมากนะครับมีความหมายที่ดี ห้อยแล้วเกิดความเป็นสิริมงคล กับตัวเอง นะครับ Infinity เห็นไหมครับคนจีนชอบคนสิงคโปร์ยิ่งเข้ามาเล่นนะครับนี่ แค่คนไทยก็ไม่พอส่งเลยครับนะครับ พระมเหศวรหลวงพ่อโบ้ย เห็นไหมครับแค่นี้เองดูทบทวนทุกวันทุกวันเดี๋ยวคุณเป็นเอง เพราะนี่คือเทคนิคที่ผมเดินสนาม หรืออยู่หน้าร้านผมรับพระ นะครับ รับฝากพระรับซื้อพระรับเช่าพระนะครับแลกเปลี่ยนทุกอย่างผมก็ใช้เทคนิคนี้ ไม่ใช่ว่าเก่งกว่าคนอื่นนะคือผมเจอพระเยอะกว่าคนอื่น มันก็เลยทำให้เรา มีประสบการณ์เรื่อยๆนะครับเนี่ย ในการ กล้าเช่านะครับ แล้วก็กล้าเล่นนี่ ไปดูจุดอื่นต่อนะครับ ท่าน ที่ท่านเห็นนี่คือรอยตะไบนะ นะครับ นี่คือจุดจ่ายตังเลยนะครับรอยตะไบเนี่ย นะครับเห็นไหมครับรอยตะไบ คือพระหล่อ นะครับ จะมีช่อหรือทางน้ำเข้าส่วนเกินทั้งหลาย หลวงพ่อก็หรือคนช่วยท่านเนี่ยก็จะต้องเก็บพระหลวงพ่อโบ้ยถึงมีรูปทรงที่สวยงามนะครับ ถ้าคนเล่นจริงๆเนี่ยบอกเลยว่า ท่านจะเก็บรายละเอียดนะครับนี่ จะต้องมีรอยตะไบนะครับ เก็บงานให้สวยงามเห็นไหมครับ อันนี้คือเทคนิคเลยนะครับ ทุกมุมเนี่ยจุดจ่ายตังเลยนะครับเนี่ยเทคนิคเลยนะครับเนี่ย ไม่รู้ว่ามันซูมแล้วมันเบลอไปนะแต่อยากจะซูมให้ดู นี่นะครับ นี่เลยครับนี่เลย ที่ท่านเห็นนี่เลยครับรอยตะไบ นะครับ จุดจ่ายตังเลยนะครับพวกนี้ นี่ครับ ชัดเจนครับ นี่นะครับนี่ รอยตะไบง่ายต่อการพิจารณาเห็นไหมครับธรรมชาติพวกนี้มันทำไม่ได้ ผมบอกเลยว่าทำไม่ได้นะ เห็นไหมครับการเก็บงาน หล่อประกบแล้วก็แต่งด้วยตะไบนะครับ นี่คือจุดจ่ายตังค์อีกจุดหนึ่งนะครับ ในการพิจารณาพระ บางคนนี่ดูตะไบก็ดูรู้เลยนะโอ้ ถ้ามุมนี้นะครับถ้ามีรอยตะไบอย่างนี้นะผมว่าจบนะสำหรับผมนะ จบง่ายต่อการพิจารณา นี่ ถ้าทั่วทุกองค์อย่างนี้นะง่ายเลยครับเห็นไหมครับนี่ ง่ายเลยนะครับง่ายเลยนี่ พวกนี้ นะครับ แค่นี้แหละครับในจุดในการพิจารณาพระหลวงพ่อโบ้ยนะครับ ดูไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมจะมาฝากกันเรื่อยๆนะครับ เทคนิคในการดูพระเครื่องหลวงพ่อโบ้ยผมจะทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่อง ผมจะทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายๆนะครับในการดูพระหลวงพ่อโบ้ย แล้วก็ถ้าผมพูดอะไรผิดพลาดไปต้องขออภัยด้วยนะครับ มือใหม่หัดทำคลิป นะครับ หวังว่าทุกท่านได้ประโยชน์จากคลิปนี้ครับขอบคุณครับ